Pa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์งานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับวันนี้เป็นคิวของพัดลม Tefal ครับ Air Pro Power นะครับ รุ่นนี้ เห็นเพื่อนๆ เพื่อนบ้านส่งมาให้ช่วยซ่อมนะฮะบอกว่ามันเสีย แต่อาการเป็นยังไงยังไม่รู้เลยฮะเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะฮะ โอเคฮะลองเปิดดูฮะ เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับใดๆทั้งสิ้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะฮะว่า เจ้าตัวนี้จะมีปัญหาอะไรทำไมถึงเงียบ ไม่มีเสียงใดๆเลย โอเคครับลองเปิดดูฮะ แกะฝาครอบอะไรฮะ ยี่ห้อนี้ผมเพิ่งจะเคยซ่อมนะฮะเนี่ยพัดลม Tefal 1 2 3 4 5พัดลม5ใบนะฮะ แกนเป็นเหลี่ยมนะฮะไม่มีสลัก ถอดเลยฮะ ฝาครอบหน้าฮะ รุ่นนี้มีน็อตอยู่2ตัวนะฮะ สวิตช์นี้น่าจะ ถอดได้นะฮะ โอเคฮะถอดสวิตช์ออก ส่วนที่สวิตช์ก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบกดนะฮะ ไม่มีสกรู เดี๋ยวเบื้องต้นเราลองเช็คสายไฟดูกันก่อนดีกว่าฮะ อันนี้ที่มาตำแหน่งสวิตช์ ตรงนี้ฮะ ดูว่าสายไฟมันมีตำแหน่งสายไฟขาดไหมนะฮะไล่จากง่ายไปยากฮะ โอเคฮะเดี๋ยวถอด ตัด cable tie ชุดนี้ออกนะฮะ เราเช็คสายไฟกัน มีสายไฟขาดอะไรไหม ตัดออกเลยฮะ แล้วก็สายไฟ วิ่งเข้ามาเส้นนี้เส้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ไฟขึ้นไปเลี้ยงมอเตอร์นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งสายไฟเส้นนี้ เข้าสวิตช์ เดี๋ยวผมจะถอดชุด สวิตช์นี้ออกมาก่อนนะฮะ เราจะได้ดูกันได้ง่ายๆ ไขน็อต2ตัวฮะก็มีน็อต2ตัวยึดไว้ โอเค แล้วก็เข้าสวิตช์ต่างๆโอเคฮะเดี๋ยวลองเช็คสวิตช์ดูฮะ ก่อนที่จะไล่ไปตัวอื่นฮะ เราไล่จากง่ายไปก่อนฮะ โอเคฮะตั้งย่านวัดไปที่ความต่อเนื่องฮะย่านเสียง สายไม่ขาดจะต่อกันแบบนี้นะฮะ โอเคครับนี่คือสวิตช์นะฮะ เดี๋ยวเราเช็คสายไฟกันนะฮะใช้ มิเตอร์ด้านหนึ่งนะฮะจับมาที่ขั้วของสายไฟแล้วก็ทิ่มดูฮะ โอเคฮะก็มีไฟมานะฮะ ผ่านมาจุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวลอง select หมายเลขดูนะฮะ ลองเลื่อนดูหมายเลขต่างๆดูนะฮะ อันนี้เป็นเบอร์นี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะฮะแต่ตำแหน่งนี้ โอเค ก็ต่อให้นะฮะ น่าจะเป็นเบอร์3เบอร์2นะฮะลองดูเบอร์2นะฮะ โอเคเบอร์2ก็ดีนะฮะเบอร์1นะฮะ โอเคสวิตช์ เส้นนี้ดีหมดนะฮะเบอร์1 2 3ไม่มีปัญหานะฮะก็ลองอีกด้านหนึ่งนะฮะ สายไฟที่ไปเลี้ยงที่มอเตอร์นะฮะก็คือตัวนี้ ทิมดูเลยฮะ นั่นแสดงว่าเส้นนี้ก็ไม่มีปัญหาฮะ โอเค แสดงว่าสายไฟไม่มีปัญหา คราวนี้เราไปดูขดลวดกันฮะ สวิตช์ก็ไม่มีปัญหาไฟเข้าไม่มีปัญหาคราวนี้ก็ต้องไปโฟกัสกันที่ขดลวดแล้วฮะ ก็วัดขดลวดรวมดูก่อนเลยฮะ วิธีการก็คือก็วัดเหมือนเดิมฮะทุกๆคลิป ก็วัดกันที่ capa เนี่ยแหละฮะ ตำแหน่งของ capacitor ฮะถอดออกฮะ ตัวนี้ capa ค่อนข้างใหญ่นะฮะ ตัวนี้3ไมโครเลยฮะ ทำไมใช้ capa ตัวใหญ่จัง พัดลมไม่แน่ใจว่ามันกี่วัตต์แล้วนะฮะแต่ใช้ capa ตัวค่อนข้างใหญ่ ที่ติดมากับเขานี่คือ3ไมโครเลยนะฮะเนี่ย3ไมโครฟารัดปกติพัดลมเราก็จะอยู่ที่ไม่เกิน2ไมโคร แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันกี่วัตต์นะฮะเพราะว่าตัว nameplate มันไม่มีฮะ อ๋อมีฮะ โทษทีนะฮะมันมีอยู่ใต้ตัวมัน แล้วก็ค่อนข้างเล็กหน่อยนะฮะ220 โวลต์ 95 วัตต์ 0.43 แอมป์ มอเตอร์ค่อนข้างใหญ่ฮะ ตัด capa ดูเลยฮะ แกนก็น่าจะประมาณ9มิลนะฮะ ถ้าคอนอย่างนี้จะเป็นบูทนะฮะเนี่ยไม่ใช่ลูกปืน แต่ตัดสาย capa ดูฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวลองวัดขดลวดรวมดูฮะว่ากี่โอห์มมีโอห์มอยู่ไหม มีการช็อตของขดลวดหรือเปล่า ฮะตั้งยานวัดไปที่ความต้านทานนะฮะ โอเคฮะเส้นหนึ่งจับไปที่ขดลวดอีกเส้นหนึ่งทิ่มไปขดลวดเหมือนกันนะฮะ อ่านค่าฮะ333 โอห์ม นะฮะ เราก็ลองแตะที่โครงดูนะฮะ มีช็อตลงกาวไหม ขดลวดยังดีนะฮะ พัดลมตัวใหญ่ขดลวด ความต้านทานมัน จะต่ำนะฮะ มันจะไม่เหมือนพวก มอเตอร์เล็กๆพวกนี้ฮะ ลองดูใหม่นะฮะ นี่ฮะ332 โอห์มฮะเนี่ย โอเคฮะ ขดลวดดี ไม่ขาด ทีนี้เราก็ มาเช็คเส้นนี้ฮะ เส้นสวิตช์เส้นนี้ วิ่งไปหาตัวคาปาด้านบนฮะ เพราะมันจะผ่าน เส้นนี้มันจะไปผ่านฟิวฮะถ้าฟิวขาดเนี่ยมันก็จะไม่ดังให้ นะฮะเส้นนี้ ตั้งย่านวัดไปที่ย่านเสียงนะฮะ เพื่อนฟังเสียงเอาก็ได้ฮะ เพราะว่าไฟเนี่ยมันมาเลี้ยงที่สวิตช์เนี่ยเส้นหนึ่งฮะเบอร์1 2 3แล้วก็จ่ายเข้าขดลวดต่างๆฮะขดลวดเบอร์1เบอร์2เบอร์3และอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะไปเลี้ยงที่ จ่อไว้ที่ตัว มอเตอร์ฮะโดยผ่านชุดฟิว ถ้ามันมีฟิวนะฮะมันจะมีผ่านชุดฟิว แล้วก็ ถ้าเราเช็คอย่างเงี้ยขดลวดรวมเนี่ยมันยังไม่ขาดขดลวดรวมมันยังสามารถทำงานได้ปกตินะฮะมีความต้านทานปกตินั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ฟิวเทอร์โมฟิวเนี่ยจะขาดเนี่ยมีสูงฮะ ถ้าเราเช็ค ตรงนี้นะฮะก็คือตำแหน่งที่จ่ายให้กับ มอเตอร์นะครับโดยผ่าน สายไฟเส้นนี้แล้วก็ไปผ่านฟิว ถ้ามันไม่ขาดนะฮะเราวัดมันจะมีเสียงดังที่ขั้วใดขั้วหนึ่งของสองขั้วเนี่ยฮะของ capacitor ฮะลองวัดดูฮะ นะเส้นแรกไม่ดังนะฮะถ้าเส้นนี้ไม่ดังแสดงว่าเทอร์โมฟิวขาดนะฮะ เนี่ยฮะ เส้นนี้ไม่ดังฮะทั้งสองเส้นไม่ดัง ซึ่งจริงๆมันจะต้องมีดังเส้นหนึ่งนะฮะ เพราะไฟมันจะไปเลี้ยงไว้ที่สายใดสายหนึ่งฮะ นั่นแสดงว่าเทอร์โมฟิวขาดฮะ เดี๋ยวเรามาแกะด้านในแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โมฟิวกัน ลองหมุนดูนะฮะ ตัว เช็คดูบูชดูแกนดูฮะ บูชก็ยังไม่สึกนะฮะเนี่ย บูชก็ดี เดี๋ยวหย่อนน้ำมันแล้วก็ เปลี่ยนเทอร์โมฟิวก็น่าจะใช้กลับมาใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราแกะน็อต4ตัวนี้ออกฮะแกะเฟืองสายออกแล้วก็แกะน็อต4ตัวนี้ออกฮะแล้วก็ทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิว โอเคฮะติดตามชมฮะ โอเคครับไปต่อครับก็ให้เพื่อนๆแกะน็อตออกเลยฮะ4ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูเทอร์โมฟิวส์กัน ก็ ถอดไอ้น็อตฟังสายออกก่อนนะฮะ ค่อยๆขยับมาฮะเพื่อน ดูพวก นี้ให้ดีฮะว่ามัน ไปติดไปขัดอะไรไหมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวไปโดนขดลวดฮะ นี่นะฮะ ตัวหลังก็เป็นบูทนะฮะเนี่ย นะฮะตำแหน่งนี้แหละฮะ ให้เราแกะออกมาดูฮะมันจะมีเทอร์โมฟิวส์อยู่ด้านในเนี่ยฮะ ประคองให้ดีนะฮะ ค่อยๆแกะนะฮะเพื่อน ระวังสายไฟขาดด้วยนะฮะ ให้มั่นใจหา cable tie มารัดไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวเก่ามันค่อนข้างผุแล้ว รัดซ้ำไว้ก่อนนะฮะ กันพลาดฮะ เดี๋ยวสาย cable tie หลุดแล้วสายขาดแล้วก็จะยุ่งฮะ จะกลายเป็นงานยากฮะ โอเคคราวนี้เราก็มาชำแหละ <coughs> ตัวนี้กัน นะฮะ แกะออกให้หมดฮะเนี่ย ถ้ามีเทอร์โมฟิวส์นะฮะก็จะอยู่ ในมัดนี้แหละฮะ <coughs> แกะออกแต่ละคู่สายออกฮะ เขาใส่เป็น ท่อหด เทอร์โมฟิวส์น่าจะอยู่ที่ท่อกันความร้อนนี่แหละฮะ อ๋อเจอแล้วฮะ มัดระวังด้วยนะฮะ เดี๋ยวสายจะขาดฮะ นี่ฮะตัวดำๆนี่ฮะเทอร์โมฟิวส์ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวนี้แหละฮะ เดี๋ยวคงต้องตัด cable tie ออกก่อนฮะถ้านั้นมันแยกสายไฟไม่ได้ฮะ มันอยู่ ค่อยมัดเข้าไปใหม่นะฮะตรงนี้ขั้นตอนนี้ทำด้วยความระมัดระวังนะฮะ เพื่อน พลาดก็คือสายไฟขาดนะฮะ ต้องค่อยๆนะฮะ นี่ฮะเพื่อน คู่นี้ ที่เราจะต้องเอาเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่มาใส่ โอเคฮะเดี๋ยวเราตัดเทอร์โมฟิวส์ตัวเก่าออกเลยฮะ ตัดขานี่ออกเลยฮะเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าเอาตัวใหม่มาบัดกรี เข้าไปคู่เดิมเขานะฮะ นี่นะฮะ โอเคสองเส้นนี้นะฮะ เราก็ได้เทอร์โมฟิวส์ออกมาแล้ว อ่านค่าดูนะฮะว่าใช้กี่องศา เดี๋ยวไปหากล้องขยายมาส่องดูฮะ130 องศา 2 แอมป์นะฮะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองวัดดูนะฮะเพื่อนนะฮะตั้งย่านวัดไปที่ความต่อเนื่องนะฮะย่านเสียง ถ้าฟิวไม่ขาดก็จะดังแบบนี้นะฮะ เพื่อน อย่างนี้ไม่ขาด ดูตัวนี้นะฮะวัดสองขานี่ฮะเห็นไหมฮะเงียบ ถ้าไม่ขาดต้องดังอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เงียบ ฟิวขาดไปแล้วฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวดีกัน ม้วนขาไว้นะฮะกันสับสน นะฮะตอนนี้เท่าเดิมนะฮะ130 องศา แล้วก็2 แอมป์ เพื่อนดูตัวดีนะฮะ เห็นไหมฮะตัวดีจะ อย่างนี้ฮะ โอเค ก็ทำการเปลี่ยนฮะ ใส่ท่อกันความร้อน เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมเขา ตอนนี้ สายไฟเราสั้นนิดนึงท่อเราก็ตัดให้สั้นได้นะฮะ เหมือนเดิมเขานะฮะแล้วก็ นำมาต่อพันไว้กับ ขดลวดชุดเดิมนะฮะ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราก็ทำการบัดกรี เข้าไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวบัดกรีครับ ทำด้วยความรวดเร็วนะฮะเพราะว่าถ้าเราบัดกรีนานนะความร้อนสะสม มันจะทำให้ตัวเทอร์โมฟิวส์ขาดครับ โอเคครับ มันจะอยู่แล้วฮะ เช็คดูอีกรอบนะฮะว่าเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะฮะ ตั้งย่านไปที่เสียงนะฮะ โอเคครับ แล้วก็ลองเช็คที่ปลั๊กดูนะฮะเมื่อกี้ ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราแตะเส้นใดเส้นหนึ่งนะฮะถ้าเกิดวงจรมันทำงานได้ดี มันจะต้องมีเสียงดังจากมิเตอร์นะฮะ เช็คไปที่สายไฟที่ คอม capacitor นะฮะ โอเคนะฮะเส้นนี้ไม่ดังนะฮะมีความต้านทานต้องเส้นนี้นะฮะ ผ่านฟิวส์นะฮะ อย่างนี้นะฮะก็แสดงว่าวงจรปกติแล้วฮะ เดี๋ยวเราประกอบกลับครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะฮะเพื่อน ค่อยๆ สายนี้ ก็ใช้ท่อหดหุ้มนะฮะ ท่อหดท่อเก่าเขานะฮะเนี่ย ใช้ได้ฮะ เราหุ้มเข้าไปฮะ โอเคผมจะรัดสายไฟไว้ก่อนนะฮะ กันพลาดครับ คราวนี้เรามาจัด ตำแหน่งกัน ตำแหน่งจุดต่อไม่เป็นไรนะครับอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ตัวเทอร์โมฟิวส์เนี่ยฮะต้องแนบ กับขดลวดฮะ ตรงนี้ก็ไปต่อ สาย capacitor นะฮะ เรียบร้อยฮะ ทีนี้เราทำการ หยอดน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวหยอดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปฮะ โอเคเดี๋ยวผมหยอดตรงนี้นะฮะ เพราะว่าตัวบูชตัวแกนยังดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวหยอดน้ำมันก็ใช้ได้แล้วฮะ หยอดให้ชุ่มเลยนะฮะ ปล่อยให้น้ำมันเซตตัว สักครู่ฮะ ให้ตัวสักหลาดมันซับน้ำมัน นะฮะรวมถึงด้านนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับปล่อยไว้สักครู่เดี๋ยวเรามาประกอบกลับกันครับ โอเคครับ ประกอบกลับได้เลยฮะ จัดสายไฟเรียบร้อยนะฮะ โอเค เพื่อนๆไล่ด้านตรงข้ามนะครับ แกนจะได้ไม่บิดฮะ หมุนแกนดูฮะ ลองโยกดูนะฮะ โอเคฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราติดสวิตช์ติดตั้งสวิตช์เข้าไปคืนฮะ ตำแหน่งเดิมเขานะฮะ โอเคฮะจัดสายไฟเข้าที่นะฮะ ผมเอาสายไฟไว้ข้างบนดีกว่าฮะ ดูมันจะเซฟกว่า ลุ้นไปด้วยกันนะฮะ จะทำงานได้ไหม โอเค ใส่ขาสายครับ ครับเดี๋ยวจับตั้งขึ้นฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ ดูกันก่อนนะครับว่ามอเตอร์มันหมุนไหม ถ้าเสียบปลั๊กนะฮะผมก็พัน capacitor ไว้ชั่วคราวนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวลองทดสอบดูฮะ โอเคนะครับเครื่องก็กลับมาทำงานได้ ปกติแล้วฮะเดี๋ยวผมประกอบกลับครับ ใส่น็อตฮะ ล็อกล็อตท้าย ส่วนปุ่มสวิตช์นะฮะ โอเคครับเพื่อนประกบฝาหน้าเลยครับ น็อต2ตัวนะครับ ติดตั้งตะแกรงครับ ตะแกรงหลัง ล็อกตะแกรงครับ ฝาครอบครับ ตะแกรงหน้าครับ กลับมามีชีวิตอีกครั้ง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลองทดสอบ เปิดกันดูนะฮะ โอเคครับ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็ขอจบคลิปการนำเสนอการแก้ไขปัญหาพัดลม Tefal Air Pro Power ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สรุปอาการเสียก็มาด้วยอาการฟิวส์ขาด นะฮะ แล้วก็ได้ทำการหยอดน้ำมัน แล้วก็มี capacitor ลดค่านะฮะปัจจุบันก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติ ครับก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่มีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้นำวิธีการ และก็แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ไปปรับใช้ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาพัดลมได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ